ครับผม สำหรับเช้านี้ก็มาพบกับปึ่งทำมาหากินคือเก่าครับ มื้อนี้ก็มายามมองพี่น้อง ยามมองดิ่งครับ อยู่กลางโขงพี่น้อง น้ำไหลเชี่ยว เขาก็เปิดเขื่อน เที่ยวเปิดเที่ยวปิดอยู่ครับน้ำ มื้อนี้ก็เปิดเขื่อนนี่ครับ น้ำไหลเชี่ยวแฮง เบิ่งที่พี่น้องพุ้น เบิ่งครับผม ครับ ยามมองดิ่งนำกันพี่น้อง มองดิ่งเนี่ย คือกันกับมองซำนะครับ คล้ายๆ กัน คือว่ามองซำนี่เขาแช่ไว้อยู่ตลอดครับ คือว่ามองดิ่งนี่มาใส่ไว้ ก็กู้ไว้นำครับ เพราะว่ามันเป็นตะไคร่น้ำ เป็นเทาเป็นหยังมันจับครับ มันแช่ไว้บ่ได้ คือว่ามองซำเขาเจ้ามันเป็นมองใหญ่นะครับ มองนี้ก็เป็นมองตากะปานกลางนะครับ ประมาณมอง 9 เซน 10 เซนนี่ครับ มาพี่น้อง ไม่เสียเวลา พยายามไปลุ้นนำกันครับ พี่น้อง เป็นปลาเนื้ออ่อน ปลาแดงครับ ปลามันบ่กินเบ็ดพี่น้อง จั่งใดมาดิ่งมองเอานี่ครับ มาใส่มองเอา ก็ปลาก็บ่กินเบ็ดมื้อนี้หลายมื้อแล้วครับ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงปลา ไอ้พวกปลาเก็ดมันจะขึ้นมาครับ เพราะว่าปลามัน มาใส่เบ็ดใส่กลางโขงมันบ่กินนะครับ ปลามันเข้าฝั่งเบิดครับ พอใส่เบ็ดใส่แต่ฝั่งบ่ได้ เพราะว่ามองเขาเจ้ามันหลาย มันเข้าไปบ่ได้ ใส่ไปก็ติดกันพันกัน ยามยาก นี่แหละพี่น้อง ปลามองดิ่งครับ ไปลุ้นนำกันต่อครับ โอ้ย กอเหือดีหลายพี่น้องเอ้ย มันเป็นเหือใส่เบ็ดครับ มันเอามองมาใส่ มันเกาะ เพราะว่ามันมีท่อมันแตกครับ ท่อมันแตกกับตะปูมันโผล่ ปล่อยเลยพี่น้อง นี่ครับ เป็นปลาพอครับ เป็นทั้งดิ่งมองอะติดว่ามันแถบทุกชนิดอะพี่น้อง นะครับ การเป็นปลาเบ็ดบ่กินเฮาก็ หาแนวนี่พี่น้อง เฮาก็ต้องใส่หมองเอา ครับมื้อแลงมื้อแล้วว่าจั่งสิใส่เบ็ด สลับเอา นี่ก็ตอนสุดท้ายแล้วครับ บ่ฮู้ว่าจะได้จักตัวอยู่ ปลานี่ยางมันหลายอยู่ครับ ตัวโคน ปล่อยแล้วเนาะนะครับ เป็นปลาเนื้ออ่อนครับ ปลาแดง ถ้ามันเอาออกยากนี่ก็เจาะ เจาะเลยนะครับ มันห่อคักเนาะ ปลาเนื้ออ่อน เนี่ย บัดใส่หมองบัด ก็ยังติดอยู่พี่น้อง บัดใส่เบ็ดบ่กินนะครับ กุ้งยังบ่หลอนเลย กุ้งยังคือเก่าอยู่ครับ เนี่ยนี่แทบบ่กินเลย แล้วล่ะครับ ยามมองแล้วพี่น้อง นี่ก็ว่าจะพยายามใส่กุ้งต่อครับ สำหรับยามมองดิ่งมื้อนี้กะบ่หมานปานใดพี่น้อง ได้ตอนเดียวครับ ได้ตอนสุดท้าย เอาซั่นก็เกือบเหี่ยวคือกันครับ แล้วพี่น้องก็ใส่เบ็ดใส่มองกับมือมัดมือบอนนะครับ พยายามใส่กุ้งต่อครับ นี่นะครับ ได้ก็ได้ตอนสุดท้ายพี่น้อง มีปลาเนื้ออ่อนกับปลานะครับ ปลาเนื้ออ่อนกับปลาเงียง ปลานี่ ปลาหนัง ปลาพอครับ สำหรับเช้านี้กะแค่นี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คันมักกะกดไลค์ ถูกใจกดแชร์เลยพี่น้อง ก็จะได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ อีกครับ จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ต่อครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ